แค่อยากจะรู้ว่าฉันนั้นควรยืนอยู่ที่ตรงไหน ไม่รู้จริงๆเป็นอะไรกับเธอ
Live in Bang Room
หนึ่งนาที ได้รู้มีค่าเท่าไหร่ ก็ในนาทีที่เธอจะไป บอกเลยว่าใจมันค้าง กี่หมื่นนาที ที่เคยมีเธอนั้นข้างกาย ไม่เคยซึ้งในความหมาย รู้ค่าก็วันที่เธอต้องลา มองเข็มนาฬิกา แล้วมองหน้าเธออีกครั้ง ทำไมเวลามันเดินไปเร็วอย่างนี้ อยากกอดเธอได้หรือเปล่า อยากกอดจนถึงวินาทีสุดท้าย บันทึกลงในหัวใจให้เสี้ยวนาทีนี้ บอกเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรแทนคำว่าฉันขอโทษด้วยน้ำตา หนึ่งนาทีจะซึมซับไว้ทุกๆไออุ่น เพิ่มความทรงจำดีๆครู่หนึ่งคงทำได้เพียงเท่านี้ ให้เวลาที่เหลือน้อยตอกย้ำลงไป ว่าวันนั้นโง่แค่ไหน ที่ไม่รู้จักรักษาให้ดี มองเข็มนาฬิกา แล้วมองหน้าเธออีกครั้ง ทำไมเวลามันเดินไปเร็วอย่างนี้ อยากกอดเธอได้หรือเปล่า อยากกอดจนถึงวินาทีสุดท้าย บันทึกลงในหัวใจให้เสี้ยวนาทีนี้ บอกเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรแทนคำว่าฉันขอโทษด้วยน้ำตา ฉันรู้ตัวช้าเกินไปใช่ไหมว่าเธอนั้นมีค่า เวลาไม่ย้อนคืนมาอีกแล้ว อยากกอดเธอได้หรือเป ลา อยากกอดจนถึงวินาทีสุดท้ายบันทึกลงในหัวใจให้เสี้ยวนาทีนี้ บอกเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรแทนคำว่าฉันขอโทษ ด้วยน้ำตา
โอ้ขอเสียงให้ดิวหน่อยค่ะ
โอ้โห
เพลงซึ้ง
เชิญครับ เชิญครับนี่
ขอบคุณครับ
ผมไปทราบมาว่าอยู่ในห้องอัด
ไม่ต้องห้องอัดแล้วดูสินี่
เออเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ยังคลออยู่เลยคือคือคือจะทักไงว่าเฮ้ยในห้องอัดเนี่ยได้ข่าวว่าร้องไห้
น้ำตาคลอแล้ว ร้องไห้
แล้วขณะว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยร้องอีกครั้งหนึ่งต่อหน้า
ใช่ใช่ใช่
น้ำตาคลอ
แฟนๆเนี่ยก็ยังดูโอ้โหยังอินมากๆเลย
ทำไมคะ
ครับ
คือ มันเอ่อตอนนั้นคือ มันมีตะปูที่เบาะครับ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวแล้วตอนนี้มีหรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยมันมัน
อ๋อ
ไม่มีนะ
อ๋อไม่มีใช่ไหม
คือตอนมันคือมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเออถ้าเกิดเราลองนึกถึงว่าเวลาเราต้องจากคนที่รักไปแล้วเราไม่ทันได้พูดอะไรไม่ได้ร่ำลากับเขาเนี่ย
ครับ โอ้ ครับผม อืม
มันเศร้านะพี่คือแม้แต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย
อืมอืม
มันก็เรียกกลับมาไม่ได้
ครับ
เออ
มันมีความหมายมาก
เออ โอ้โหนะฮะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดใครก็ตามนะครับผมที่คุณกำลัง อยู่กับคนที่คุณรักตอนนี้เนี่ยอย่าเสียเวลาไปสักวินาทีหนึ่งดีกว่า
อืม อืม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 
ทำทุกวินาทีกับเขาให้ดีที่สุดถ้ามีอะไรที่อยากจะพูดก็พูดซะ
อืม ครับผม
อยากกอดกอดซะอยากทำอะไรทำเลยไม่
เออ ครับผม
ก่อนที่จะสายไป
งั้นเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาส
เออนะฮะผมเชื่อว่าเรื่องของเพลงเนี่ยจริงๆก็ถ่ายทอดทั้งมุมมองความรู้สึกความจริงใจของศิลปินเหล่านั้นออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาส่งออกมาแล้วก็อย่าลืมเอาความรู้สึกดีๆที่เขาตั้งใจส่งออกมาเอาไปใช้ด้วยละกันนะครับนะอ่ะโอเคยังไม่หมด
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ